เพราะฉะนั้นถ้าในระดับราคาตอนนี้แนวรับนะครับรับสุดท้ายตรงนี้อยู่ที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับถ้าหลุดลงมาได้มารับกันอีกครั้งหนึ่งที่หนึ่งศูนย์แปด นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ยังให้น้ำหนักแนวโน้มว่าถ้ารับตัวนี้เอาอยู่ นะครับซึ่งเคยลงมาทดสอบแล้วครั้งหนึ่ง ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราก็กลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ค่าเงินหรือ Forex กันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่ รับชมกันอยู่ครับหรือเพิ่งเคยมารับชมกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเพื่อที่ว่ามีคลิปใหม่บทวิเคราะห์ใหม่จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับหรือใคร สนใจเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองการวิเคราะห์การเทรด ก็สามารถที่จะกดลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับเข้ากลุ่มกันมาได้ก็ไม่มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆในการเข้ากลุ่มของเรานะครับ แล้วก็หากสนใจเปิดบัญชีซื้อขายค่าเงินกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับก็บนหน้าเมนูไลน์จะมีหัวข้อสมัครเปิดบัญชีครับก็สามารถกดสมัครเปิดบัญชีกันได้ทันทีนะครับก็การสมัครเปิดบัญชีกับเรานะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้เราทำคลิปทำบทวิเคราะห์ดีๆกันออกมาให้กันต่อไปนะครับ มากันที่เนื้อหาของวันนี้ครับก็เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ในส่วนของค่าเงินยูโรนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปครับยูโรตอนนี้สิ่งที่ผมมองไว้คือยูโรไม่สามารถทำ new low ได้ นะครับไม่สามารถทำ low ใหม่ได้นะครับจะเห็นว่า low มีการปรับตัวยกขึ้นแต่สิ่งหนึ่งก็คือ high มีการปรับตัวลดลงเช่นกันเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ผมมองว่าราคามีโอกาสจะเคลื่อนตัว sideway อยู่ในกรอบนี้ นะครับ ก็ อาจจะวาง การเทรดของยูโรไปก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงการ sideway ครับมักจะมีการผันผวนนะครับอาจจะติดติดติดไม่ยอมวิ่งแล้วอยู่ๆกระชากอะไรอย่างเงี้ยหรือติดติดติดไม่ยอมวิ่งกระชากลงอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ตลอดครับเพราะฉะนั้นมักจะมีความผันผวนที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ายูโรพักได้ก็พักไปก่อนครับอย่าเพิ่งไปเทรดมันแล้วกันนะครับไปลองมาหาดูจังหวะตัวอื่นๆเล่นกันดีกว่านะครับ มาดูกันในส่วนของ ยู เจ กันบ้างนะครับ ยู เจ เนี่ย ตอนนี้กำลังมองอยู่ว่ามีการทดสอบเส้นสองเส้นสองเทรนที่กำลังมองอยู่นะครับคือเทรนของตัวนี้นะครับคือตัวนี้นะครับกับเทรนตัวนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการล้นออกมาบ้างทดสอบเทรนด้านล่างนะครับเป็นไปได้นะครับแต่ว่าแนวโน้มน้ำหนักทิศทางเนี่ยยังให้ไปลักษณะของการ sideway up ไปในทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับจะสังเกตดูให้ดีว่าราคามีการยก high ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คาดการณ์ว่าจุดกลับตัวรอบนี้จะอยู่แถวบริเวณนี้นะครับแล้วก็ปรับตัวยกขึ้นมาที่ high ครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถามว่าถ้าหลุดบริเวณนี้นะครับจะมารับกันอีกครั้งหนึ่งบริเวณนี้ครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าในระดับราคาตอนนี้แนวรับนะครับรับสุดท้ายตรงนี้อยู่ที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับถ้าหลุดลงมาได้มารับกันอีกครั้งหนึ่งที่หนึ่งศูนย์แปด นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ยังให้น้ำหนักแนวโน้มว่าถ้ารับตัวนี้เอาอยู่ นะครับซึ่งเคยลงมาทดสอบแล้วครั้งหนึ่ง แล้วอยู่ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับทีนี้อยู่ที่ว่าจะหลุดหรือเปล่าหรือจะกลับตัวกับเส้นนี้นะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าตอนนี้น้ำหนักทิศทางเนี่ยกับเทรนด์เนี้ยค่อนข้างน่าสนใจเพราะนั้นจะมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไป ได้นะครับเพราะนั้นยังให้น้ำหนักไปในลักษณะของการ sideway up นะครับคิดว่าจะยังปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับคิดว่าแถวนี้จะเป็นจุดกลับตัว ของ ยู เจ กันได้นะครับแต่ถ้าเกิดหลุดพลาดก็ cut loss กันที่หนึ่งศูนย์เก้านะครับ มาดูกันในส่วนของ เอ ยู นะครับ ขออภัยครับแป๊บนึงอ่ะมาดูกันในส่วนของ เอ ยู กันบ้างนะครับอ่า เอ ยู เนี่ยแนวโน้มทิศทางยังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะครับเพราะนั้น ราคายกปรับตัวสูงขึ้นมาหาจังหวะเข้า short กันบริเวณนี้นะครับแต่ว่ายังไงจังหวะการเข้า short การเล่นการอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ประสบการณ์กันสักนิดนึงนะครับอาจจะมองเทรนด์มองแนวโน้มนะครับราคาอาจจะติดทำตัวปรับตัวสูงขึ้นมาแบบนี้แล้วพลิกหัวกันแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นรอดูครับว่าราคาจะยกตัวปรับตัวสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดปรับตัวสูงขึ้นมาก็เดี๋ยวต้องรอจังหวะก่อนนะครับว่าราคาจะกลับตัวตรงไหนนะครับเพราะมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ราคาจะแบบ ยกตัวขึ้นมานะครับเป็นช่วงพักฐานจากการลงรอบนี้นะครับเพราะนั้นราคายกตัวขึ้นมาสูงๆแถวนี้ครับก็หาจังหวะ short กันได้นะครับยังให้แนวโน้มน้ำหนักทิศทางไปในขาลงอยู่นะครับมากันที่ในส่วนของ จี ยู นะครับ จี ยู เนี่ยก็ยังมองว่า มีการทำ low เกิดขึ้นนะครับ นะ ขออภัยครับ มีการทำ low เกิดขึ้นเพราะนั้นแนวโน้มคิดว่าจะยังเป็นแนวโน้มที่เป็นแนวโน้มทิศทางของลักษณะของการ sideway down นะครับ นะ sideway down ตอนนี้จุดที่คาดว่าจะ มองว่าจุดที่จะกลับตัวได้ก็จะมีบริเวณนี้กับต้านถัดไปเนี่ยก็คือ ต้านถัดไปบริเวณหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งแล้วกันครับหนึ่งสี่หนึ่งนะเป็นต้านถัดไปนะครับ อ่ะนะครับก็ ก็ต้องรอจังหวะครับว่าราคาจะกลับตรงไหนนะเพราะนั้นราคาขึ้นมาสูงๆแบบนี้ก็ปล่อยมันไปก่อนครับรอจังหวะว่าขึ้นมาแล้วติดครับติดติดติดไปไม่ได้แล้วพลิกหัวแบบนี้ครับก็จะมาไล่ในทิศทางลงอีกครั้งหนึ่งหรือขึ้นมาด้านบนต้านหนึ่งสี่หนึ่งแล้วติดครับแล้วก็พลิกหัวลงค่อยกลับมาหาจังหวะเข้า short กันฝั่งนี้ จะดีกว่านะครับแล้วก็เป้าหมายในการที่จะกลับตัวแต่ละครั้งเนี่ยเป้าหมายก็มองที่ low ถัดไปเลยนะครับบริเวณหนึ่งสามสี่นะครับหนึ่งสามสามนะครับแบบนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ถามว่าเรา เราไม่ทราบหรอกว่ามันจะกลับตัวณจุดไหนนะครับแต่ว่าก็ให้สังเกตพฤติกรรมครับดูในเรื่องของการกลับตัวในเรื่องของแนวโน้มนะครับแนวโน้มที่ปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดมีการ sideway ออกข้างแล้วก็ทำ new low ใน time frame อย่างเช่นสี่ชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะใช้เป็นจุดพิจารณา follow trend ได้นะครับก็ยังเน้นให้น้ำหนักไปในทิศทางขาลงนะครับ มาดูกันในส่วนของ UCAD ครับ UCAD เนี่ยเป็นจุดเป็นตัวหนึ่งที่น่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับราคาลงมาทดสอบรับ และเป็นเทรนด์ จะเรียกว่า เป็น จุดทดสอบ ที่ค่อนข้างสำคัญ แล้วกันนะครับถามว่าจะเป็นรับสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ครับอันอาจจะหลุดลงมาตรงนี้ แล้วค่อยตั้งฐานปรับตัวทำไฮอีกครั้งก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น ราคาตอนนี้อยู่ใกล้รับพอสมควรครับก็จุดตัดขาดทุนไม่ไกลครับ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแต่ว่ายังไงซะรอสัญญาณภาพกลับตัวใน time frame ย่อยเข้ามาสักนิดนึงนะครับอาจจะเห็นสัญญาณสมมติ sideway แบบนี้ครับสมมติมันอาจจะ sideway แบบนี้ก็ได้แล้วราคาพลิกขึ้นมาแบบนี้ครับก็หาจังหวะ follow trend กันนะครับเป้าหมายก็ high เดิมนะครับ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ นะราคากลับมาได้ก็ไปเล่นกันแถวๆ หนึ่งจุดสองแปด เลยนะก็สามารถใช้ trend run ขึ้นมาแบบนี้ครับอาจจะได้ run trend แบบนี้รอบหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ UCAD นะครับไปกันที่ในส่วนของ จี เจ นะครับ จี เจ เนี่ยแนวโน้มทิศทางหลักนะครับต้องมองว่าเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับแล้วก็มีการปรับฐานปรับตัวในช่วงนี้ขึ้นมาคิดว่า จะเป็นจุดที่ลงมาทดสอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไล่ทำ new high กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตามแนวโน้มหลักนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเทรนด์ในภาพที่ย่อยลงมาครับนะทีนี้การยกตัวขึ้นมาในรอบช่วงสองวันสามอ่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับปรับตัวขึ้นมาในลักษณะนี้ดังนั้นมีโอกาสที่ราคาจะพักฐานแถวนี้ครับหรือในกรอบตัวนี้ครับนะ เป็นไปได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาแบบวิ่งแบบ strong trend เลยก็คือไปตามตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าราคาพักก็อาจจะเคลื่อนตัวในลักษณะนี้กันได้นะครับอันนี้ต้องติดตามว่าราคาจะเคลื่อนตัวเล่นไปในแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าจะ strong จริงๆก็คือจะต้องหลุดแล้วทำ high ขึ้นไปนะครับหลุดกรอบตัวนี้ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดไม่หลุดกลับลงมาเล่นด้านล่างนะครับก็เล่นในกรอบนี้ครับกว้างๆแบบนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองสำหรับ จี เจ นะมากันใน ถึงตรงนี้แล้วก็ ครบ ทุกตัวสำหรับค่าเงินในวันนี้นะครับก็ใครชอบบทวิเคราะห์ของเราก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพูดคุยเพิ่มเติมกันในกลุ่มกันได้นะครับโดยที่ลิงก์เข้ากลุ่มจะอยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับนะใคร สนใจเปิดบัญชีซื้อขายกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอกันเข้ามาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทีมงานให้ทำคลิปดีๆกันออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมครับพรุ่งนี้สามทุ่มนะครับอัปเดตบทวิเคราะห์ภาพประจำสัปดาห์ครับ นะทั้งในส่วนของค่าเงินกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณครับ